สวัสดีค่ะ หนูพี่ชีกับพี่เมื่อนะคะ วันนี้จะพามา เล่นบอลค่ะ ใช่ไหมครับลูก ใช่ไหมพี่เมื่อเล่นบอลครับ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูนะ เตรียมตัวนะคะ มาโชว์เลย เอ้ย มาดูเลย เฮ้ย เดี๋ยวรถมาแป๊บนึงลูก แป๊บนึงแป๊บนึงรถมารถมา ใจเย็นๆใจเย็นๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมื่อใจเย็นๆครับ มีรถมาครับ มีรถมานะคะ เดี๋ยวรอเด็กๆก่อน โอเคโอเค รถกำลังจะไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังงงอ่อนๆอีกนิดนึง รถไปแล้วนะคะ เอาหนึ่งสอง สาม ตองนี่ ให้มันรู้ซะบ้างว่าผมเป็นไผอ่ะ ผมคือชัมเมอร์นะ พูดสวบเลยพูดสวบได้เออเอา เอามาทำไม หนูไม่ได้เหรอคะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ค่ะ ทำไมน่ารักจังเลยวะคุณแม่ท้องแก่น่ารักแบบนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะแบบนี้เลย อืมน่ารักมากเลยเอาจุ๊บหน่อยเร็ว มาพี่เมื่อมา โอ้ยระวังเด้อ <laughs> โอ้ยระวังอะไรหนูเองนะเนี่ยหนูไม่ใช่เลยหนูไม่ใช่โจรนะหนูเนี่ย หนูน่ารักนะ ใช่ไหมคะหนูน่ารักมากเลยนะคะ อย่ามาว่าหนูอย่างนี้ใช่ แค่หนูได้แล้วหนูไม่ปล่อยเฉยๆค่ะ ใช่ไหมโอ้ยจะไม่อยากจุ๊บจังเลยจุ๊บหน่อยเนี่ย อืมน่ารักมากเลยเจชีเจชีหูบินค่ะ หูบินข้างเดียว ไหนพี่มา ไหนพี่มามาโอ้ยลูกสาวบ่ให้ไปนะคะ ลูกสาวบ่ให้ไปเลย ไม่ไปหามือ เอามา เอ้ย อึบอ่า อาจำตัว โอ้โห อะไรนะ ใครจะได้เนาะบัดนี้เนาะ เตรียมตัวเด้อ หนึ่ง อุ๊ยน้ำลายหก สอง โอ้ยน้ำลายยืด โอ้ย สาม ปึ้งอุ้ยอีกนิดเดียวชิต้าเกือบได้แล้วลูก นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรอยู่แล้ว เรามันเก่งอยู่แล้ว ฮะ เอาเอามาทำไมแม่จะโยนให้ พี่เมื่อ เฮ้ย โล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 อ่ะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า หนูต้องเอาให้ได้นะ อ่ะมัน หนูต้องเอาให้ได้นะพี่เหมอกับพี่ชี้ต้องเอาให้ได้นะลูก หนึ่ง สอง สาม โอ้ยถึงหัว มา โอ้ยโดนหัวโปงลงเลยว่ะ ไหนดูสิพี่มาหัวโนยัง หัวโนยัง หัวโนไหม โอ้ยโอ้ยระวังเด้อระวังเด้อคุณนะเขาหนีไปนะคะเขาหนีไป กลัวชิต้าได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวชิต้าก็ได้เองใช่ไหมคะ เดี๋ยวชิต้าก็ได้เอามามา อ่ะหนึ่ง สอง สามว้ายถึงหัวแม่ซะโอ้ยนั่น เมื่อ ชิต้าได้เมื่อ โอ้โอ้ โอ้ได้ก็ดีใจด้วยสิคะแม่ก็ดีใจด้วยโอ้ ไหนดูสิไหนมาโชว์สิเอ้ยหนูได้ค่ะหนูได้ค่ะ ชิต้าได้นะคะ แต่แต่ไม่ปล่อยนะคะได้ได้แล้วอ่ะ นะโซโซ อันนี้ก็ร้อยอันนี้ก็สิสวบเอานะ โอ้ยไหนเอามาดูก็ดู ดูเฟียขานะ เฟีย อันนี้อันนี้อันนี้หนึ่งสองสามอันนี้อย่าได้ <laughs> เมื่อกี้นี่ยังไม่คันได้อยู่มาแล้วจ้ะ ถ้าแม่จะทำการแย่งของชิต้านะคะซัมเมอร์จะรอจังหวะ สวบทันทีนี่นะเดี๋ยวดูนะดูนะไม่จะไม่จะไม่จะเอานะคะไม่เอาจากปากชิต้านะแล้วก็เราพี่ๆเราสังเกตนะคะว่าซัมเมอร์มันจะมีปฏิกิริยาไงอ่ะไอชิต้าจ๋าชิต้าจ๋าคุณแม่ขอหน่อยสิแม่ขอหน่อยสิหนึ่งหนึ่งสอง <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้นี่ มันเป็นหมาธรรมดาเนี่ยมันเป็นหมาขี้ดื้อด้วยเนี่ยหมาออกอย่างเนี่ยเนี่ย ไปละ โอ้ยเกือบนะคะ วิดมือขาด วิดแม่มือขาด ไปแล้วแอนเซนแล้ว เพราะมีรถมามาเร็วด้วยนะคะเดี๋ยวจะต้องพาเด็กๆเข้าบ้านก่อนป่ะป่ะเด็กๆเข้าบ้านป่ะ ป่ะป่ะเร็วเร็วเร็วเข้าบ้านแล้วลูกป่ะ ป่ะเข้าบ้านวิ่งวิ่งวิ่งเข้าบ้าน เร็ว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  เข้าบ้านเร็ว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  พอดีมีรถขับมาเร็วมากนะคะก็กลัวเด็กๆวิ่งไปไปเดินเดินเดินพี่มาเดิน เดิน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 น้ำแหมมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เดินน้ำแน่ เออ ชิด้ามาไปพี่มามา ฮะ บ่ได้ด้วยนี่ โอ้ได้ละมาแล้ว อ่ะพี่ชิต้า พี่ชี ไป นี่ค่ะ <laughs> กลัวระวังระวังไว้จะดีที่สุดนะคะ โอ้ มาดูซัมเมอร์ฉี <laughs> ป้าเด็กๆเข้าบ้านป้าเร็วๆ เข้าบ้านป้าเข้าบ้านเร็วๆเข้าบ้าน เข้าบ้านชิต้าชิต้าเดินลูกไป เดินไป ค่ะเดี๋ยวยังไงก็จะพาเด็กๆเข้าบ้านแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดติดตามช่อง Jacob Maya ของพวกเราด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูชิต้าซัมเมอร์แล้วก็เจคอบเจแปนแล้วก็โคโค่ด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เวลาตั้งนานเพิ่งได้ติดตัวเดียวนี่
นี่มากำลังใจให้พ่อสู้ๆค่ะ